group O F L สวัสดีครับ ปี หกเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ ผมก็ได้กลับมาที่นี่แล้วนะ เป็นทริปแรกของปีนี้เลย ก็จะมีเวลาอยู่นี่ประมาณสักสองวันเนาะ พามาตะลุยทริปแรกในปีนี้กับ group O F L ที่ชายเมียง เชียงใหม่ ไป เริ่มต้นอย่างนี้เลย เรามาที่อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่านะ จะมาเยี่ยมญาติก่อน ญาติญาติอยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย <laughs> สิงสารสัตว์ ไปเยี่ยมพี่เขาหน่อย ไหนๆก็มาแล้ว ไป ห้วยตึงเฒ่าตำบลรอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ แจ่มมาก <laughs> โอเค น่าจะเป็น ชิมแปนซีมั้ง เนาะ ตอนนี้ก็ ไม่เบาเลย ก็เป็นเหมือนฟางข้าวนะ เป็นฟางข้าว มีลวด ล่าม แล้วก็มีตาข่ายเล็กๆ ประมาณนี้เนาะ เออ ไปเยี่ยมพี่เขาหน่อยสวัสดีครับ สวัสดีครับ เออ มันต้องมาให้ถึงเนี้ย ใหญ่จมูกพี่เขา ห้วยตึงเฒ่า ก็ประมาณนี้แหละ แต่เดี๋ยวจริงๆข้างหน้าที่เราอ่างเก็บน้ำอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะกลับ เราจะออกจาก อ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าตรงนี้นะ เพื่อจะไปต่อ อีกที่หนึ่งนะ แต่ยังไม่บอกที่ไหนตามมา แต่ก่อนไปให้ดูนิดนึงแล้วกัน บรรยากาศห้วยตึงเฒ่า เชียงใหม่ โอเค ไป เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อ เสร็จจากห้วยตึงเฒ่าแล้วเนาะ ทางผ่านที่เราจะไปก็จะมีอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะ วัยรุ่นก็มาเที่ยวกันเยอะ แต่เราก็ไม่วัยรุ่นก็มาเที่ยวได้ ที่นี่คือที่ที่จะได้ปล่อยอารมณ์ได้สนุกแบบเด็กๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โป่งแยง Jungle Zipline ไป นี่คือ โป่งแยง Jungle Coaster นะครับ เป็น adventure park จะเป็น แนวผจญภัยหน่อย ไม่ใช่ผจญเพลิงนะ ผจญภัยหน่อย ก็มีเครื่องเล่นเยอะแยะเลย แต่ว่ามีอย่างหนึ่งที่อยากจะลองเล่นก็จะเป็นแบบคล้ายๆรถไฟ coaster อะไรสักอย่างนึงเนาะ ก็ไปดูมาจากเขารีวิวเหมือนกัน ไป ทางขึ้นก็จะชันๆหน่อยเนาะ เนี่ยดูบันไดแล้วก่อน ด่านแรกคือต้องดูว่าขึ้นถึงหรือเปล่า ทางไป Jungle The Cafe โทรศัพท์ร่วงนี่ร้องไห้เลยนะ อารมณ์ประมาณนี้นะ ชันๆหน่อย ด่านแรกก็เข่าอ่อนนิดหน่อย ข้างหลังเป็นตัวอย่าง แค่ขึ้นบันไดก็เข่าอ่อนแล้วอะ อันนี้คือ roller coaster ที่เราตั้งใจจะมาลองเล่นดูนะ เออมันก็ชันอยู่นะ เตอร์ มันต้องซื้ออันนี้ก่อน เป็นโทเค็น เป็นคูปองอ่ะ เป็นเหรียญเนาะ เพื่อไปเล่นนี่ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า <laughs>
ถ้าไม่ทันนั้นไม่ไป ลูกค้าห้ามจอดนะครับ เอาหรือยัง
แป๊บนึง <laughs> แล้วข้างขวาทำอะไรครับ
พร้อมกันอยู่แล้วข้างในข้างหนึ่งก็ได้ดัน
โอเค
จับโทรศัพท์ให้แน่นครับผม
เอาแล้ว
ดันเลยครับ
โอเค
ดันนะครับดันให้รถวิ่งครับถ้าไม่ดันรถไม่วิ่ง
โอเค แต่ว่า เอาแล้วครับ โอเค ต้องดันตรงนี้นะ ยิ่งดันไปข้างหน้าก็ยิ่งเร็วมาก แต่ว่าห้ามหยุดในการ ดันไปข้างหน้า โหสูงนะเนี่ย ชิ้นสุดท้ายแล้วโอ้ จริงนั่งได้สองคนนะ
ปล่อยมือเลยครับผม
โอเค
เดี๋ยวปลดเข็มขัดนะครับ
อยู่ดีก็เสียงหายด้วยดิ เขาต้องแลกเหรียญก่อน roller coaster นี่ร้อยเจ็ดสิบมันจะมีคันบังคับซ้ายและขวาคันบังคับถ้าดันไปข้างหน้ามันก็จะไปเร็วขึ้น ถ้าจะให้ช้าหน่อยก็ผ่อนมาข้างหลัง แต่อย่าผ่อนสุดนะถ้าผ่อนสุดมันจะหยุด ให้มันไหลไปเรื่อยห้ามหยุดเด็ดขาดเพราะว่าอาจจะมีคันข้างหลังตามมาเข้ามานี่ก็สนุกดีครับเป็นการปล่อยแกอย่างหนึ่งเหมือนเล่นแบบรถไฟเหาะแต่ไม่ตีลังกานั่นแหละจริงๆจริงเราต้องแยกไป ม่อนแจ่มนะ งั้นไม่ปิดท้ายที่ม่อนแจ่มแล้วกัน ม่อนแจ่มม่อนแจ่มก็จากโป่งแยงจังเกิลที่ว่าเนี่ยเราไปม่อนแจ่มประมาณสามกิโลเมตรน่าจะไปเย็นที่นั่นชันมากครับ ขับรถไม่ต้องปัดไปโหมดเกียร์ธรรมดา ฮึบ ทีหนึ่งทีหนึ่ง เกียร์หนึ่งก็จะไปขึ้นอยู่ ชันขนาดนี้แล้ว โอเค โอเคปลอดภัย ก็คือที่เราเห็นตะกี้โป่งแยง อ่ะ เดี๋ยวนะขอมีสมาธิกับนี้ก่อน นี่ครับตอนนี้แหละที่เราไปเล่น roller coaster กันตะกี้ อันนี้อำเภอแม่ริมเนาะ ก็จะมีเนี่ยเราก็เห็นว่ามีไร่สตรอเบอรี่ อยู่ตามตีนเขาอ่ะเออสวยดีเนาะ สวยดี เมื่อกี้ยังพูดไม่จบถ้าเป็นรถเกียร์ออโต้เนาะ มันก็จะมีโหมดที่ ปัดไปเพื่อเป็นโหมดเกียร์ธรรมดา ก็คงจำเป็นต้องใช้อันนั้นอ่ะเพราะว่า มันจะได้ควบคุมเกียร์ได้ ใกล้ถึงแล้วครับ ม่อนแจ่ม ก็คงจะแจ่มอยู่ อุตส่าห์ขึ้นมาสูง ต้องใช้สมาธิสูงมากอะ แล้วยังไงต่อ ถึงละ ม่อนแจ่ม มาครั้งแรกไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรไปทำไปดู ฟอร์มูล่ามงนะ โอเคฟอร์มูล่ามงนะ ไปดูสกายวอล์กกันอ่ะนี่ซากุระนะครับแต่ดอกน้อยไปหน่อยนะดอกน้อยไปหน่อย บรรยากาศ ม่อนแจ่ม สวยดีนะก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะ สวยดีเนาะซากุระ สวยไง ลูกท้อ นี่ทำให้เห็นนะก็จะมี พืชที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอย่างท้อดอกท้อพื้นเมือง เนคทารีน บ๊วยพลัมอะไรทั้งหลายนะครับ แต่ลมเย็นดีเย็นสบายมาก นี่ครับ ถ้ามีทุ่งดอกไม้แล้วก็มีสกายวอล์ก แล้วก็ฉากข้างหลังก็จะเป็นเหมือนกับเป็นรีสอร์ทเป็นอะไรเงี้ยบรรยากาศประมาณนี้นะนี่ประมาณห้าโมงกว่านะ แดดพระอาทิตย์กำลังจะตกเลย ลมดีมาก สวยนะ อันนี้เป็นทุ่งดอกไม้ กับ รีสอร์ทเนาะ แล้วก็ก็จะมีสกายวอล์กเดินตลอดทุ่งดอกไม้นี้เลยเดี๋ยวเราจะลงไปเดินข้างล่างนะ ปิดท้ายม่อนแจ่ม ผู้ใหญ่ห้าสิบบาทเด็กยี่สิบบาทเดินสกายวอล์ก จะเป็นสกายวอล์กเดินกลางทุ่งดอกไม้ <coughs> สารพัดชนิด พระอาทิตย์กำลังจะตกนะที่ม่อนแจ่มก็ลมดีมากหนาวนะหนาว น่าจะสักประมาณติดลบ <laughs> สรุปว่าทริปเชียงใหม่ในวันที่หนึ่งวันนี้นะครับได้แค่ประมาณ สองสาม ที่นะ ห้วยตึงเฒ่าถัดมาก็จะเป็นที่โป่งแยงแล้วก็ปิดท้ายที่ม่อนแจ่มนะสิ่งที่ได้คือ วิวระดับ หลักล้าน มีภูเขาพระอาทิตย์กำลังตกสวยมาก นี่ถ้าไม่ติดว่าต้องรีบลงไปก่อนเดี๋ยวพระอาทิตย์จะตกดินนะก็อาจจะรอให้พระอาทิตย์ตกเดี๋ยวเรา ลงเขากันก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัย แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจะพาไปดูไปเที่ยวไปกินเท่าที่จะพาไปได้ในหนึ่งวันนะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย บ๊ายบาย เป็นคาเฟ่ไม่น่าจะเหมือนใครเนาะ
คุยกับเด็กชายลุงอ่ะ
อ๋อลุงนี่เอง
เออ
น้องลุงน้องลุง น้องลุงอะไรครับผักฟาง
บ้านเราไว้ปากแหลม
เราหิวมาก
ได้ได้หลายหนึ่งสองสามสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปเปลี่ยนร้าน